นะ
เดี๋ยวถามก่อน
ถามก่อน อันนู้ชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องแก้มค่ะ
ชื่อน้องแก้ม
โอ้ย อยู่นี่ก็มีแล้วแก้มสกาวเดือน
อันนี้แก้มยังไง
แก้มปนัดดาค่ะ
แก้มปนัดดา
อันหนูก็แก้มเหมือนกัน
แก้มอะไรครับ
แก้มคน
ก็ไปได้นะ หนูจะมาจากไหนลูก
มาจากชัยภูมิเลยล่ะค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ
อยู่อำเภอเมืองเลย
ใส่ภูมิมาเสร็จแล้ว
อ่ะมือนี้น้องแก้มมีเพลงอย่างมาให้พี่น้องฟังมือนี้
หอยกอดผู้ยอดรวยค่ะ
อาจารย์มาห้อยกอดผมมาดีด้วย กับน้องแก้มนะครับ
ผู้หญิงด้วยเนี่ยเขาเป็นแต่เป็นกอดผู้ใดไงๆนี่ไปก็เป็นสีเหลืองๆพอ
เพลงไหน
ก็ยังเคยเห็นหน้ากัน
ยังฟังเสียงกันยังฟังเสียงนะ
เอาไป20 บาทก็เอา
โอ้ มาคือสายเปย์กันเด็ได้มาจะใส่ล่ะ
ก็ให้เป็ดสอยดาวทับบุญน้ำพัน
เอาไปให้น้องดิ
อะไรก็
ให้ฝากไปสอยดาว
ไปแล้วลองวนไปอีก20อาจารย์ครับผม
สวัสดีค่ะชาวจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็ บ้านพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ลมพัดพัดต้องตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนโปรดหน้ากำดนช่วยให้อายโอย หัวใจ คืนมา
เด็กสาวจากชัยภูมิ อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วย น้องแก้มปนัดดา
เสียงกาว่าว่าวอนใจหำหวนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงวันที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา คำเพ้อหาเหมือนว่าจะ สัญญา พ่ออยากปล่อยผูกไม่พาว่าจะเอามาแน่นั่นแผ่นแผ่นผู้หรือไปอยู่เสาทางไหลทุกหัวใจไหลแค่ทางหมองฟังที่กองหลังมาไว้บ่อยมาไว้ไว้ใจบ่อยละแม่แค่นี้ห้องลงต้องด้วย ใจ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลง คิดหอดแด้ห้อยกอดเคยบรรจง อกแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว โอ้ใจแด้ความหักหัวลมเท้าย้อนผู้เบาเข็มมาราใจขอบคุณค่ะ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งมิดซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอขอบคุณค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ พออยากเป่าเอินหูเอินหาว่าจะว่าแน่นมันแผ่นแผ่นผู้เด้ไปอยู่เสาอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลทางห้องลมตีต้องดังมาวอยวอยว่าเราเอาไว้วอยใจมอยละแม่นไม่มีหัวคนตรงดวงใจ อยู่ไหนน้องสิส่งลาตกลงกลางป่าตามยอนข้ามภูเขาลำมาผู้แก่ตาไม่คืนมาในจอนมากอดอ้อมแก้มอ่อนอ่อนมากอดอ้อมแก้มอ่อนอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยดองโด ใส่ลงตอนผู้ดังตามใส่ลงตอนผู้ดังตามตามผู้ฟังตอนไอ้แล้วนะเสียงเอิญสั่งลำลงเยิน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 ได้ยินเอิญแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายเก่าทักสองเฮาอยากให้เพลงมาให้คืนมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเกิด ขอบคุณสำหรับ มาลัยแล้ว กันนะคะขอบคุณค่ะ
เออ
ได้อย่าง
สุดยอดสุดยอดแท้
นี่ยังสุดยอด
กีฬาได้หลายละ40 บาทแม่ขอขึ้นมา
โอ้ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยว มันได้หลายใบเราเมีย มันก็ต้องดูแลผู้เฒ่าตัว
มันคือเถียงกันตั้งนาน
ที่แรกก็ว่าเป็นมันสีอะไร
พอดีมันได้หลายติ
ก็เลยแหกหมันให้
เอาเพราะอยากฟังเสียงสดๆ
ที่พลัง
แบบเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งจ๋าสัก ท่อนหนึ่งไม่ต้องใส่ดนตรี
มันเพลงอีใดล่ะลูกทุ่งจาเนี่ย
โอ้ย
เอาลูกทุ่ง
ความหมายความหมายให้ลูกทุ่ง
เอาลองแม่ทุ่งมาเลยจริง
เพลงอะไรก็ได้ที่หนูถนัด เอาเพลงที่หนูถนัดมาเลย
หนุ่มทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขอ FC ที่กำลังถ่าย YouTube อยู่ ขอให้หนูล้านแตกในวันนี้ ถ้าหนูล้านแตกหนูจะประสบผลสำเร็จทันที
ขอบคุณค่ะ
อ่อนเอาเลยลูก
อ่อนมาตั้งทีลูก
นี่ล่ะอยากออกมาอีกได้เหรอ
ยูทูบเบอร์เรากำลังเยอะเลย
อยากออกมาแต่ละโอ้ขอยชึง
ใจเย็นใจเย็น
YouTube สาวน้อยประมาณ100
ค่ะ
ช่องนะครับ ตอนนี้
ขอเลยลูกขอกำลังใจ
ฝากซอยแช่น้องอันปันนะครับ และน้องแก้มนะครับพี่น้องครับ เอาเมียนมาไต่เด้อเอามีอะไรอ้อนอ้อนเลยลูกอ่ะ
ก็ หนูขอฝากนะคะ สามารถติดตามผลงานของน้องแก้มได้ที่ทางช่อง Facebook แก้มปนัดดาค่ะแฟนเพจแก้มปนัดดาวันเดอร์แลนด์ค่ะ
แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ YouTube ด้วยลูก
ฝากคุณพ่อคุณแม่
มืออ่อน
YouTube ด้วยค่ะซอยเป็นกำลังใจน้องแก้มได้ขึ้นมา
อ่อน
เป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วกันค่ะ
ศิลปินมีอนาคตดีๆดังๆคืออาจารย์แบ้คอยนี่
อืม
ใส่อาจารย์แม่
มา
อาจารย์
พี่อาจารย์
ใช่อาจารย์แม่คนไหน
ยากไปยากน้ำเขาทอ มาพี่ ใหญ่
ค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องแก้มมากขอบคุณน้องที่ร่วมเวทีเดี๋ยวคุยกับพ่อโจหลังเวทีอีกทีหนึ่ง
เอา
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะมาที่นี่ก้อนสีหอนอาจารย์แบ่ใครมาที่นี่
เย่ เอา
ว่าหา
มานั่งเข้าเมาอย่างนู้นนี่ละมัน
ผู้ใดนี่
อ่ะ
ฮะผู้ใด
เอาหักแพง
อ๋อนี่ที่น้องฮักแพงวรัญญพรน่ะ
แมน
หักแพงหักแพง
เบอร์มันฮักแบบไหนเนี่ย
หักเป็นลูกเป็นเต้า
เอาบ่
คอยหักคนนี่คอยไม่ได้คืออีหยังดอก
เออ
ว่าคือบุรคน
ผู้ใดอ่ะ
ไอ้
หักคนนี่หวังตลอด
ผู้ใด
พ่อจะหลอด